ที่จะลงแข่ง
กดแล้ว
ก็ถือว่าเป็นกระสอบทรายชั้นดีเลยนะ
กระสอบทรายประจำช่อง
โอ้โห
เยีย เยีย ฮะ
เปลี่ยนลิ้นเลียครับ
ไม่เปลี่ยน
เราไป
เล็กนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวคือทอยได้หนึ่งมาหลายหลายตานะไม่ชอบเลย
เนี่ยของแท้
เปลี่ยนสาม
มันทั้งนิวไดทั้งโอไดแล้วก็กดมือแปด
เปลี่ยนหน่อยก็ดีนะเปลี่ยน
เอาตายเลย
เปลี่ยนสอง
เลนนี้มึงไม่กาใช่ไหม
เลนนี้ตีเลย
เอาเลนนี้ตีก่อน
ฮ่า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 ไม่ช่วยกูเลยไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
คัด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 เลย
ฮ่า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 
กาเลยสองเก้า
สองเก้าสามสอง
หมูฮ่าฮ่าฮ่า
เก็บสอง
เกมกากฮ่า
มือมือใหม่งี้คัดคัดคัดเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
เริ่มก่อนอีกแล้วนะ
ไม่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 
ทอยได้หนึ่งสามตาเนี่ย
กูจะเริ่มก่อนบ่อยเกินไปแล้วนะ
ก็จริงอ่ะ
ได้จั่วผ่านละ
เรียบร้อยเลย
ไปเรียกไอ้คนนั้นมาดิ
ได้จั่ว
อะไรนะเรียกใครอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
แม่งเอา เล่นมั่วแบบ
อะไร
ใจเย็นนะ
เอาเทค
ตามเทคการ์ดเลย
วางล็อก
ไปไปลากไปลากคอเพื่อนมึงมาให้กูต่อยดิ
ต้องเริ่ม
เทคมั่วอย่างเงี้ย
จบแล้วจบแล้ว
อ๋อโอเค
เสิร์ชคือจะการ์ดเสิร์ชแล้วชาร์จลงไปบนสุดเลย
หมื่นหกครับที่สกิล
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วพี่
เฮ้ยเขาเขาเขาเล่นงี้เลยอ่ะ
มันเสิร์ช
เจอเข้าไป
กูไม่เอาท็อปสองใบยังไม่ได้
ไม่เจอ
เอ้ย
ทำเด็กก่อนมันต้องสับก่อน
มีนะ
ดีแล้วเดี๋ยวก็ลงอีกตัว
เจอนี่สนุกแล้วเนี่ย
ไลท์สกิลก่อนโซบาสเปิดห้า
ชาร์จก่อนชาร์จก่อน
ไม่เจอหรอกไอสัตว์
เจอสิแปด
เดี๋ยววัน
ไม่เป็นไรบวกห้า
แค่โดนตัดแพ้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยวันแข่งมา
อย่างเงี้ยสองใบเหลือห้าแล้วนะ
เนี่ยบอกเลยถ้ามาตอนแข่ง
ทำไมกูไม่
หลายรอบแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยกูไล่ผิดตัวไอ้สัตว์อะไรลงนี้กันแหละ
โคตรปั่น
ภาพประวัติซ้ำรอยนะ
เทคมั่วไอ้บ่าย
หมื่นสองเลย
ตรงนี้แสดงท็อปถ้าเป็นไอ้นี่โอเค
มันมันต้องมีกล่อง มันของของแรงอยู่กล่อง
อ่ะตี
เท่าไหร่
สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า
ในนี้ไม่มีอะไรเลยพี่
ปล่อยเลย
ฮิวพลังข้างนี้ อันนี้เห็น
อยู่ไอ้กล่องนู้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เยอะกว่า
อ๋อ
มันมันบวกตั้งแต่ตอน
อันนี้อันนี้มีการดู
จัด
บวก
จัดยัง
แล้วก็อันนี้
อันนั้น
อันนี้มีการดูบวก
หรือว่าจัดยังอ่ะหรือว่าจัด
บวกห้า
เดี๋ยวไป
บวกห้า
เอาเอาให้ข้างนี้
แล้วก็จะไปนอนเลย
อืมทีเดียว
แต่เสร็จนอนแล้วผมไปเป็นอันนั้นเนี่ย คนควบคุม
สองเก้า
การทวงถิ่น
เรียกเรียกมั่วก็โดน
อีกข้างอีกข้างสองห้า
ไม่เห็นรายชื่อผมเหรอ
อ่าเลนนี้ปล่อย
ชาร์จก่อนชาร์จก่อน
สองห้า
ไอ้เหี้ยใส่ชุดเลยไม่ใส่นะใส่ให้ใส่นี่
แต่งยศอ่ะ
เบสหรือ
ไม่ใส่แต่งยศ
ไอ้
อืมแป๊บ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 
กูต้องไปนั่งถอดยศทีละอัน
หรือไปคิว
กาดที่เกลือ
หมูฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ฮา
ติดเข็มเกียรติยศ
เขากาดทิกเกอร์อะ
ไม่
ว่าว่ายังไงกัน ทำไมกูไม่เอาตัวตัวตัวยืนสิบสองยืนแบนวะไอ้เหี้ย
เกตตอนปิดครับ
หลอน
หนึ่งหมื่นตีแวน
นี่ไง
หนึ่งหมื่น
เล่นเซนไทยแล้วหลอน
ปล่อย ไม่มี
สามหมื่นตีแวน
เฮ้ยสามหมื่นเลยเหรอ ปล่อย ไม่มี
สองหมื่นแปดตีแวนมีสกิล
ปล่อย
มีมี
เยี่ยม
สกิลครับ
แต่ไปนั้นใช้ไม่ได้
เอ่อ
ปล่อยของมึงมีแค่สองใบ
เอ่อ
เอาอะไรฮะ
ตัวนี้วาง
เอาอะไรฮะเอาอะไรฮะ
จอยหนึ่ง
บัดดี้คอ
เน้นไหลเน้นไหล
เอาอะไรฮะเอาอะไรฮะ
มันต้องจอยหนึ่ง
ไหลไปเรื่อย
หนึ่งเกตหนึ่งเกต
โปรเทควันกูอยากโปรเทคสองนะแต่มันจะคอนเทนต์ไปหน่อยนะ
อืม
บัตหนึ่งสองบัต
ก็จะหาคอนเทนต์ใส่ตัวเกินไปอะนะ
จั่วจั่วพ่อมึงตาย
โอ้โหเรียบร้อย
พ่อมึงตายยายสิ้นเลยคิดก่อน
ดูไหม
อืมคิดก่อนนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าไป
ใช่แล้ว
สกิลไม่ได้ในแอ
ทิ้งมาหนึ่ง
คเฟส
หนึ่งสองสามสี่ห้าเปิดห้าไป
อ่าไม่ทันนะต้องกดก๊อปก่อน
หมูฮะ ฮะ
ไม่ให้ย้อนด้วย
พี่ก็โหดจัง
จัง
พี่ก็โหด
จัง
พี่ก็โหดจังเลยอะครับ
เอาไปใต้สองใบ
เออมันเป็นเทคแอคไม่ใช่เทคเคาน์เตอร์แอค
ตอนนี้ ไปท็อปสามใบ
ไม่ให้ย้อนด้วย
มีการดูบวกห้าพันแล้วก็อันนี้บอกว่า
เป็นโค้ชที่โหดจังเลยครับผู้
ดูยังไง
จริงๆ
อ่ะยี่สิบตีเห็นแล้วสองใบ
มันมีอะไรบ้าง
ฮะ
บอร์ดนี้
ตีเหรอ
ไม่
ไม่มีอะไรแล้ว
จะลองเอา
ก็ก็คือเมื่อมีการดูบอก
อันนี้สิบเก้าอันนี้ยี่สิบห้า
เล่นหลักอะไรได้
อันนี้อันนี้แค่แค่บอกว่าถ้าถ้ามีการดูจะบวกห้าพันแค่นั้นแหละ
อะไรนะ
แต่ใกล้ก็จี้มาทำนะ
มันต้องไปในฟาร์มเกสามก่อนตอนนี้ไม่มี
ไม่เวิร์กอะ
พาไปแค่ไหน
โง่ไอเดีย
ไม่กี่ใบ
โกเลมไหม
สามใบเอ้ยสี่ใบยี่สิบเห็นแล้วเห็นเห็น top deck สามใบ
ยัดเลยครับ
แน่ใจนะ คีพลังข้าง คีพลังข้าง
ใช่นอนสี่
จีมีทักเลยนะสามคีเลยเหรอ
เยี่ยสามคี
คีออแวน คีออแวน
จี้
เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบ
สองเก้าข้าง
สองเก้าข้าง
ขี้พลังข้างแค่ข้างนั้นเหรออ๋อให้แยกกัน
ให้แยกอ่ะจบไม่น่าเลย
อันนี้ลงมา
อันนี้ตีไม่เข้าผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
โคตรเหี้ยเลย
ตีไม่เข้าตี
นั่นน่ะตีนั่นเข้าไม่ใช่เหรอ
สามหมื่น
อ๋อสามหมื่นโอ้ยเสียดาย
คือถ้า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 อออสักข้างอะตีแวนเข้าอีก แต่ไม่เป็นไร
ยัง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 
ไอ้เหี้ยเล่นใครวะเนี่ย
ถ้ามือกูมันจะขนาดนี้แล้วก็ได้
โอ้ย
อลามอะแบบอลามเลยมือกูอลามเกินไปแล้ว
ฟอย
มือกูจะอลามไปหน่อยนะแสบตานะ
อืม
เกรดสองเปิดห้าสามอ่ะอยากได้ฟอยล์เว้ยตอนเนี้ย
แต่คอสถึงไปตรงไหน
ไม่ได้ฟอยล์เนี่ยหรูแล้วเหรอ เล็กอะ
แวน
ตอนนี้ก็ต้องไล่เก็บอีกหลายหลายอย่างเลยเด็กกูเนี่ย
เอาเลยครับ
โอ้แล้วเข้านี่ไม่ต้องเก็บอะไรเลยแทนซิสเตอร์
ก็แค่เก็บอะไรก็ได้ที่มีที่เป็นแบทเทิล
หลุมหนึ่งตัว
เก็บทุกอย่างที่มี battle อะ
เยีย
มาแบทเทิลเลยสามหมื่นสองคีตีแวน
คุณโยเล่นกับน้องเขาหน่อย
โอเค
ยืนสามสอง
อย่าอย่าไปบูลลี่
กลับมาแล้ว
หนึ่งหมื่นตีแวน
อย่าไปเกรียนเขา
ไม่ใช่โม่นะ เดี๋ยวไม่อ้วนยังไง
ลำบาก
ปฏิบัติหนึ่ง
กี่ใบเนี่ยเนี่ย
เรียนเขาเลยเพื่อน
แปดสิบกว่า
อุ้ยของจริง
ของแท้
ถ้าลื่นนะ
ง่ายแบบนี้
บาท
สามเอ็ดตีแวน
ตอนนี้สามสอง
เคยเจอแล้วเด็กเขาเลยเพื่อน
ตอนนี้สามสองสองหมื่น
สมบัติบัญชี
แต่แต่แต่เขาเจอกับดักไป
สามหมื่นเอ็ด
สามหนึ่ง
เด็กเด็กเขาลงดอกไปแล้ว
อันนี้สามสองสองอันนี้เป็นห้าสองมิดเลย
มีทิกคิ พาพัน
งูฮ่าฮ่าฮ่า
ห้าหมื่นแปดต่อตีแวน
ห้าแปดห้าแปดเดี๋ยวนะ หกสอง
เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปด
มาไม่ได้พี่
พีจี
ได้มันต้องไปอยู่ในหลุมก่อน
ไลท์ ไม่เดี๋ยวคิดก่อน
โกงเกิน
ไลท์ถูก
ไม่ไม่หมายถึงว่าเอาเนี่ยของวางแล้วก็
มาหนึ่งสบาย โจสอง
ไงไงไง
ไปเลย
เฮ้ยลืมโม่คนนั้นว่ะเชี่ยที่หายแล้วหายทำไมวะ
โอ้โห
คอสวาน
คิดแป๊บ
ทำไปแล้ว
โอ้โห
ในนี้ตี สิบห้ายี่สิบห้า
เปิดสอง
อันนี้
เปิดใต้
เป็นหมื่นอันนี้เป็นเก้า
ทิกต่อไปจะบวกสองหมื่น
บวกหมื่นเก้าสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
คิดก่อนเลย
ยี่สิบสองสามยี่สิบเจ็ดสามหก
เทคแวนก่อนเลย
นี่
สิบสองบาทคอในแถว
โอเค
ขี้แตก
ได้เองเหรอ
อย่างนี้อย่างนี้อืม
จั่ว
บอกว่า
เฮ้ยเช็ค
ไม่อย่างนี้
เช็คออก
เอาไปใต้หนึ่งแล้วก็ท็อปสี่ ข้อนี้บัตหนึ่ง
สี่
จุดหนึ่งเอาคีแปด ข้อนี้ อ่าคนนี้ไม่บอกพาเพราะว่ายังไม่ได้ดู
เออดูดูไปแล้วดูไปแล้วดูไปแล้ว
แต่ถ้าไม่เทคคอนก็อีกเรื่อง
เปิดให้ได้แค่ครั้งเดียวครับ
บอก
นี่แหละวันแข่ง
มันไม่ใช่คอนติเนียนะ
มันไม่ใช่คอน
มันไม่ใช่คอนนะ
มันเป็นออโต้
อืม
ถ้าถ้าเป็นเทคคอนอ่ะมันติดเลย
อันนี้ลงมา turn ที่เท่าไหร่ turn นี้ป่ะ
เพิ่งลงเมื่อกี้
ไอ้
อันนี้ลงมาแต่แรกแล้ว
อันนั้นเปิด
อันนี้เห็นแต่เนี้ยไม่เห็น
อ่า text auto ครับด้านบนแสดงทำ
ไม่ อ๋อเทคนี้ก็เปิดนี้
แสดงเปิดดู
ก็เปิดบวก
อ่าก็บวกห้าพันอยู่ดี
ลงจากมือนี่หว่า
เมื่อลงสนามถูก
แล้วก็ถ้าไปฝ่ายเป็นเกียร์สามแบทเทิลซิสเตอร์ทุกใบบวกห้าพัน
ก็ต่อพวกนี้นะบวกตัวละห้าพัน
เลนละหมื่นเลนละหมื่นบวกไปอีกหมื่นหนึ่ง
เอียกอะมันต้องกดตอนเมนเฟส
อ่ะแล้วก็อ่าตอนนี้ทิกทิกต่อไปจะบวกสองหมื่น
อันนี้ไม่เข้า
ทิกถัดไปนะ
วิ่ง
ทิกถัดไป
ทิกถัดไป
ก็คือแค่แค่ลูกเดียว ลูกเดียวจะบวกสองหมื่น
ลูกที่เจอลูกที่เจอไปแล้ว
แปดเท่าไหร่
สามสิบ
ถ้าถ้าเจอทิกก็จะบวกอีกสองหมื่นเป็นห้าสิบ
พีจีเนาะ
ใช่
อ๋อนี้ก็จะเป็นบวกไปสองหมื่นเป็นบวก
บวกเป็นสาม
เดี๋ยวนะ อันนี้บวกไปหมื่นเมื่อกี้
บวก
แล้วก็
อีกสองหมื่นเป็นสามหมื่น
อ๋อ รู้แล้วใช่ไหม
อันนั้นบวกหมื่น
คนละข้างเลยนะ
เดี๋ยว
คอโม่
เอาข้างเบาก่อน
สอง
ยี่สิบสี่สิบสี่ห้า
ขนาดข้างเบาสี่ห้าอีกข้างเท่าไหร่
ข้างนี้จะสิบเจ็ดเดี๋ยวนะสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสองยี่สิบสองบวกไปบวกไปสี่หมื่นหกสอง
คอหักดาบหงาย
สี่เจ็ดกับหกสอง
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขอ
เอ้ยสี่ห้ากับหกสองไม่ขอเลยเลย แต่สองที่หมดเลย
กูจะโม่มาเล่นเหรอ
ไม่โม่ครับ
อยู่ไหนวะ
เด็กกูมีแค่นี้แหละ แล้วเห็น top deck ไปแล้วสองใบ
ก็ก็คือสาม wave แรงๆอ่ะ
ห้า
กดสองเลย
เนี่ย
สี่ห้ากับหกสอง
แม่ชีบอกกูจะกูจะกำจัดพวกไร้ศรัทธาด้วยลูกตะกั่ว
ไม่อันนี้ถือมีด
ไอ้พวกไม่มีศรัทธาโดน
พวกไร้ศรัทธา
โดนชำระบาปด้วยไอ้นี่ครับ
ผมเลิกเล่นตอนรอยัลทีมันมาพอดีไง
เดี๋ยวมัน
ไว้บอก
มันไม่ได้แพงเลย
ก็อันนี้สี่สิบ
ก็คือถ้ากาดข้างนี้หมดคือไม่เหลือข้าง
อันนี้อันนี้สี่ห้าสี่ห้าขอสามห้าจะเป็นสี่แปดส่วนข้างส่วนข้างนี้จะเท่าไหร่วะลืมแป๊บ
หกสอง
หกสองหกสองขอห้าหมื่น
ทอยลูกเต๋าเนี่ย
ขอสามห้ากับห้าหมื่น
ห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด
สามห้ากับห้าหมื่น
เจ็ดสิบเอ็ด
สองกี่คู่
ไม่ทอยเต๋าโอ้โหตามตามตามแสงต้องทอยเต๋านะ
เจ็ดสิบสอง
แล้วไปหมุนอะไรอย่างนั้นนะ
เอาไปเอาไปเอาไป
จริงๆถ้าแบ่งนี้สองเป็น
แหวนตี
ถ้าลูกแรกให้ข้างนี้ข้างนี้มันก็จะบวกเฉลี่ยเฉลี่ยแต่ไม่เป็นไร
กูโยนให้มึงเนี่ย
สอง
แล้วอีกบาท
ถ้าแบ่งเมื่อกี้มันจะเป็นห้าห้ากับห้าสอง
อันนี้
โอ้ตรงนู้นก็โหดเหลือเกิน
อันนี้เลยเลี้ยงด้วยลำแข้งเหรอ
ถ้าถ้าพี่เอาเข้าอีกลูกจะแรงกว่า
สี่ห้า
เสียดาย
สี่แปด
อืมอ่ะหกสองขอห้าหมื่น
ปลาหมด
ขอห้าหมื่น
แปดหมื่นอัพแล้ว
พอไหม
ไม่พอ
พีจี
เล่นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ได้
แล้วดูแล้วดูใบถัดไปหิว
ไปถัดไปอ่ะ
ใบต่อไป
กี่ไม่เป็นไรจริงๆก็ก็วัดไปแหวน
ไม่ใช่เวทไม่ตายก็ได้
แห่แบบคุณภาพ